วัยรุ่นเนี่ยรุมทำร้ายร่างกายปรากฏว่าพลเมืองดีเขาถ่ายไว้ได้นะคะ
อ่าสวัสดีกันด้วยนะครับก็วันนี้จะมา
ใช่ค่ะ
อันนี้คือส่วนหนึ่งนะที่
น่ากลัว
เออ
เป็นผลดีใช่ไง
มากนะภาพอะ
จนกระทั่งสามารถที่จะ
ก็ จะเอาชีวิตรอดในหนึ่งจุดเจ็ดจุดเก้า
นำไปสู่การจับกุมแต่ว่าคนที่กระทำเนี่ยปฏิเสธว่าไม่ได้ทำทั้งที่ภาพที่เห็นเนี่ยมันก็จะๆนะ
นะครับ นะครับ
นายสุชาติช้าง
ก็
ถูกตำรวจสถานีตำรวจนครบาลบางกอกน้อยจับกุมตัวได้หลังจากที่ร่วมกับพวกก่อเหตุทำร้ายร่างกายนายโสพลจีนไทยที่บริเวณหน้าร้านวัชระโภชนาซึ่งอยู่ที่ถนนจรัญสนิทวงศ์เขตบางกอกน้อยเหตุการณ์นี้นะคะอย่างภาพที่เห็นเนี่ยเกิดขึ้น
วันนี้ผมก็เล่นใน นี่เลย ใน เซิร์ฟนะครับ เซิร์ฟของผมเพิ่งเปิด ทำตามคลิปนี่แหละ
อ้อ
เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะนะ
ค่ะคือเหมือนแบบบ้านเมืองไม่มี
จากนั้นเราก็มาตัดไม้กันเลยนะครับ
ไม่มีกฎหมายเนอะทำแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
คือเท่าที่ถามอะค่ะ สาเหตุของเรื่องนี้มันมาจากการที่นายโสพลลูกศิษย์ของพระประสิทธิ์บุญมาเลิศ
เอาชิมไปละเอาชิมไปละ โอ้โห
พระลูกวัดแห่งหนึ่งไปมีเรื่องชกต่อยกันกับพระสุรพจน์ฉันทิยนันท์พระลูกวัดเดียวกันค่ะ จากนั้นเนี่ยพระสุรพจน์ก็เลยนัดนายโสพลมาไกล่เกลี่ยที่สถานีตำรวจนครบาลบางเสาธงเมื่อนายโสพลกับพวกเจ็ดคนเดินทางมาถึงเห็นนายสุชาติกับพวกประมาณยี่สิบคน
แค่นี้พอ โอเค
ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของพระสุรพจน์อยู่เต็มหน้าโรงพัก
อืม
ค่ะ
เขาก็เลยไม่กล้าจะเดินลงมาจากรถค่ะ
นะจากนั้นกลุ่มลูกศิษย์ของพระสุรพจน์ก็ได้เข้าไปใช้ท่อนไม้แล้วก็ก้อนอิฐเนี่ยทุบที่กระจกรถโตโยต้าวีโก้ทะเบียนต่อเต่าสอเสือ
แล้วก็ครั้งหน้าก็มีแขกรับเชิญมาใหม่นะ เดี๋ยวต้องให้เขามา
หกศูนย์ศูนย์สาม กรุงเทพมหานคร ด้านหน้านี่แตกเลยนะ
มีคน ถามในเฟซว่า
นายโสพลก็เลยขับรถหนีออกไป โดยมีกลุ่มนายสุชาติที่ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาที่เกิดเหตุ
เฮ้ยพี่ ไม่ต้องเรียกพี่ก็ได้นะครับ
ได้ลากตัวนายโสพลกับเพื่อนลงจากรถ
พี่พี่
แล้วก็ร่วมกันทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บค่ะ
ผมจะเล่นเซิร์ฟพี่ด้วยอ่ะ
ค่ะสำหรับนายสุชาตินี่ปฏิเสธบอกว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ทำร้ายผู้เสียหาย
ผมอยากเล่นเซิร์ฟพี่ อยากเอาชีวิตรอด
โดยอ้างว่าขณะเกิดเหตุเนี่ย
เออ ก็
อยู่บนสถานีตำรวจนครบาลบางเสาธงค่ะ
เอาชีวิตรอดแน่นอน
อืมนะแล้วก็บอกว่าคดีนี้เจ้าหน้าที่ก็ขออนุมัติหมายจับผู้ต้องหาสี่คนด้วยกันนะประกอบด้วยนายสุชาติช้างเดช
แต่ เอาตูดไม่ได้
นายชัยชนะวงศ์คำจันทร์ที่ถูกจับกุมได้ก่อนหน้านี้
ครับ
นายมนตรีนันทการ แล้วก็นายสุเกษมสิทธินันท์ที่ยังหลบหนีอยู่ นอกจากนี้ก็อยู่ระหว่างการขออนุมัติหมายจับเพิ่มเติมอีกหนึ่งคนด้วยกัน
อ่ะ
คือนายสุพัฒน์ช้างเดช เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะนี่ไปดูข่าวที่เกิดขึ้นสังคมไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้
อ๋อตรงนั้นก็เป็น ไอ้นั่นอะ อะไรวะ จำไม่ได้อะไรวะ
นี่มันเกิดขึ้นเพราะอารมณ์อารมณ์นะคะ
อะไรวะ
แล้วอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเจอเพื่อนเนี่ยเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ย
พีระมิดเหรอ เออ
รู้สึกว่าเกิดพลัง
เห็นชัดๆเลย
นะพลังที่จะไปทำลายล้าง
อ่า
แต่มันเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ เพราะมันไปสร้างปัญหาให้เกิดขึ้นกับคนอื่น
จุดเกิดผม
ถ้าเกิดว่ารวมกลุ่มกันทำในสิ่งที่ดีๆ
ผมก็สร้างใกล้จุดเกิดผม
อันนี้ก็สนับสนุนได้
คือฮึกเหิมแบบผิดๆนะ
เลยแล้วกันนะ
ใช่ใช่
คะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ทำแบบผิดๆนี่คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของการเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นผู้เสพ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ค้า วันนี้นี่จะนำเสนอเรื่องของขบวนการลักลอบขนยาเสพติดจากพม่าเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็กำลังจะมีการกระจายยาเสพติดให้กับบรรดาผู้เสพภายในประเทศแต่ว่ายังโชคดีนะคะ
โอเค หาไก่ เฮ้ยต้นอ้อย เก็บเก็บ เก็บชูการ์เค
ทางด้านของเจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจและทหารเนี่ยสามารถที่จะตัดตอนไว้ได้
ไก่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 
เพราะถ้าเกิดไม่ตัดตอนไปเนี่ยยาเสพติดอีกสามแสนสี่พัน
ไม่เอาไก่มัน เนื้อนิ่มเกิน
เม็ดที่เป็นยาบ้า
อ่าเออเอื้อเอื้อ
เยอะนะดูยิ่ง
ใช่แล้ว
เอื้อ
จับยิ่งเยอะทุก
ค่ะ
เอื้อ
วันทุกวัน
อ่าจะกระจายไปในพื้นที่ต่างๆมากขึ้นนะคะโดยพื้นที่จับกุมตัวในครั้งนี้เนี่ยมีทั้งหมดสามรายด้วยกัน
เอื้อ เหมือน เหมือนว่าเอาตูดใครไม่รู้อะ
ค่ะ
เป็นชาวเขาเผ่าม้งนะคะ
ก็ภาพสวยดีนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่บอกว่ายังคงเหลือคน็ร้ายหลบหนีไปได้อีกสองราย
ก หนึ่งจุดเจ็ดจุดเก้าก็ภาพสวย
จะต้องติดตามจับกุมตัว แล้วหลังจากที่จับกุมตัวได้หมดนะ
วิ วิ
ก็ต้องหาตัวเจ้าของยาเสพติดมาดำเนินคดีกันต่อไป
ได้กี่ก้นวัวด้วย
นี่แหละค่ะภาพที่คุณผู้ชมเห็นจากหน้าจอในขณะนี้นะ
อ่ะ ทำไมกู ไม่มี skin วะ
คะ ก็จะเป็นคนร้ายสามคนที่ถูก
อ่ะ ทำไมกูไม่มี
ทางตำรวจภูธรแม่สายและทหารพรานหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สามหนึ่งจับกุมได้พร้อมกับ
skin วะ เพื่อ ทำไมกูยังไม่มี skin อ่ะ อ่าวัวดับไป
ยาบ้าเห็นไหมคะ ขนาดนี้สามแสนสี่พัน
ค่ะ
เม็ดนะคะ แล้วทั้งสามคนที่นั่งก้มหน้าอยู่สลดอยู่เนี่ยนะคะ
อ่าอ่า
มีชื่อว่านายอัครากรสนธิการ
ค่ะ
นายธินภัทรสนธิการ และนายดนุพลลีธนาทรัพย์ค่ะ
มัน วิ่ง
เห็นไหมสองคนแรกเป็นพี่น้องกันเห็นไหมคะ
อ่าอุ้ยอุ้ย
ค่ะ
เนี่ยหมดอนาคตทั้งคู่นะการจับกุมในครั้งนี้ก็มีขึ้นหลังจากที่ชุดสืบสวนตำรวจภูธรแม่สายสืบทราบว่าจะมีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดมาจากตำบลแม่แม่แม่สลองในอำเภอแม่ฟ้าหลวงผ่านมาทางอำเภอแม่สายเพื่อจะมุ่งหน้าไปยังอำเภอเชียงแสนจึงนำกำลังไปดักซุ่มบริเวณเส้นทางสามแยกแม่สายเชียงแสนจนพบรถผู้ต้องสงสัยเนี่ยแหละค่ะจำนวนสามคันขับตามกันมาเนี่ยค่ะก็
ได้สอง โอเค ได้มา สิบแปดไม้ เฮ้ยไม้อะไรอ่ะ เฮ้ย ไม้อะไรวะ จัดการหญ้าก่อน หญ้าแม่งเกะกะ
ค่ะ
ไม่รอดพ้นเจ้าหน้าที่นะคะ
อ่าก็เจ้าหน้าที่ก็สะกดรอย
อืม
อืม
ตามแล้วก็ประสานทหารที่วางกำลังเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยตามคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติให้ช่วยกันสกัดจับกลุ่มจนไปพบ
หญ้ามันเกะกะนะครับ เอ้ยทำไมไมค์กูมัน อุ้ยเชี่ยไฟดูด
รถเก๋งหมายเลขทะเบียนกไก่บใบไม้เก้าเจ็ดศูนย์เก้าเชียงรายที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงบริเวณด่านกักสัตว์เชียงแสนค่ะส่วนชายสองคนได้กระโดดลงจากรถแล้วก็วิ่งหลบหนีลงแม่น้ำโขงหายไปกับความมืดนะคะพอตรวจค้นในรถก็พบกระสอบปุ๋ยสามใบซึ่งภายในบรรจุยาบ้าอย่างที่เราเห็นจากภาพนั่นแหละค่ะ
อืม เหี้ย ปิดทีวีก่อน แม่งเสียงดังเหลือเกิน
อืมจำนวนมากทีเดียวนะ
ค่ะใช่
สามแสนสี่พัน
ค่ะ
เออแค่นี้แหละ แม่งไม่ได้ยินเสียงเลย ไม้หมดโคตรไวอ่ะ หรือว่ากูใช้เองวะ ไม้ไปยาก เฮ้ย บ้านเหมือนเต่าท้องทะเลเลยอะ เฮ้ยชิบชิบชิบเอา เอา ไอ้เหี้ยแม่งแย่ อืม ไม้กูจะหมดแล้ว อ้าว กูมาทำสองประตูทำไมอ่ะ สวยละ เฮียนแล้วไงเฮียนแล้ว กูเพี้ยนอ๋อ เดี๋ยวสร้างเป็นอีกห้องนึงเลยกัน โอ๊ยทางขึ้น ขึ้นอ่ะ ไม่ เฮ้ย อืม เก็บ เอฟ พี เอส ก่อน เอฟ พี เอส ประมาณ สามสิบเหรอ สี่สิบเออ เฮีย สี่สิบเลยแล้วกัน โอ้ย ลืม ตอนนี้เริ่มเปิดเลย อุ้ย อ้าวกูจะทำ ขวาน เออแล้วก็ทำเหมืองเร็วกว่า ดูนะ เฮ้ย ตัดไม้ก่อน ไม้แม่งเหลือน้อย เฮ้ยแม่งไม่ถึง ขนมหวานไส้จีมาแล้วครับ กูไม่สนใจไม้ออกแล้ว แม่ง สนใจไม้ส้ม แม่งสวยดี ออกออกมา ใครออนสกายอีหนู เฮ้ย เชี่ยมือถึงขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยแกมือละ กูปรับเป็นแล้ววะ รับ ดูซิคอปปี้เอ้ย คอปปี้ ดูสิ โอเค เฮ้ย เอาหมดเลยแล้วกัน ไม่ทันนะ ขอตัดคลิปเลยแล้วกัน แม่งกว่าจะเสร็จ ยังไม่ได้ทำหลังคาเลยเนี่ย ยังไม่มีท็อปเลย ทำเป็นคืนที่สองเลยแล้วกัน แม่งคืนที่สามทำพรุ่งนี้นะครับ โอเค แม่ง เฮ้ย ซอม